Round one, fight!
มาถึงยุครุ่งเรืองอีกหนึ่งยุคของวงการเกมกับเครื่อง Super Famicom เครื่องเกมของ Nintendo ส่วนในอเมริกาก็จะเรียกกันว่า Super Nintendo Entertainment System หรือตัวย่อ SNES SNES โดยมาซายุกิ อุเอมุระที่เคยทำ Famicom ไว้นั่นเอง ขายครั้งแรกในญี่ปุ่น ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ อเมริกาวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ยอดที่ญี่ปุ่นเนี่ยขายในวันแรกขายไป สามแสน เครื่องภายใน หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้นเอง คนมาต่อคิวซื้อเครื่องเยอะมากจนแบบส่วนยอดขายทั่วโลก สี่สิบเก้าจุดหนึ่ง ล้านเครื่อง อันดับหนึ่งแน่นอนอเมริกา ยี่สิบสามจุดสามห้า ล้านเครื่อง สำหรับตัวเครื่องเองเนี่ยก็ใช้ ซี พี ยู สิบหก บิต สามจุดห้าแปด เอ็ม เอช แซด RAM เนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เค บี นะครับ แสดงสีได้เนี่ย สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด สีด้วยกันนะครับผม Super Famicom เนี่ยมีความสำคัญมากในวงการเกมที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบเทคนิคถูกใช้มาถึงในปัจจุบันกันเลยทีเดียว ที่เป็นเอกลักษณ์ของเครื่อง Super Famicom เลยนะครับ หลักๆก็จะเป็นจอยเกมของ Super Famicom เนี่ยแหละ จะสังเกตได้ว่าเนี่ยครับรูปทรงเนี่ยมันจะคล้ายกระดูก ส่วนโค้งตรงปลายจอยเนี่ยจะเข้ากับอุ้งมือของคนเล่นพอดี เขาเรียกกันว่า bone design นั่นเอง ตอนวางปุ่มกดแบบข้าวหลามตัดมีการเพิ่มปุ่ม แอล อาร์ ก็เป็นที่นิยมของ แอล หนึ่ง แอล สอง อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง นั่นเอง ตลับเกมนะครับมันก็จะมี Add-on นะครับหรือว่า Enhancement Chips นั่นเองนะครับฝังไว้ในตลับชิปนี้เนี่ยจะทำหน้าที่ประมวลผลทำให้สีหรือรายละเอียดในเกมเนี่ยนะครับหรือว่าโมเดลตัวละครเนี่ยมันจะมีมิติมากขึ้นหรือว่าสามมิตินั่นเองแล้วเกลี่ยแสงเงาเนี่ยให้มันดูดียิ่งขึ้น ตอนนั้นเนี่ยใครเล่นเครื่อง Super Famicom เนี่ยโอ้โหเสียงแม่งล้ำมาก โดย Nintendo เนี่ยยังไม่สามารถผลิตเสียงชิปที่มันดีได้ในขณะนั้นก็เลยไปให้ทาง Sony เนี่ยผลิตให้เป็น เอช พี ซี เจ็ดร้อย คล้ายดนตรีจริงมากที่สุดแล้ว แต่เรื่องที่เจ็บที่สุดของ Super Famicom ก็คงจะเป็นเรื่องของหัวโปรแล้วนะ สิ่งประดิษฐ์ของชาวไต้หวันที่มัน Copy เกมตลับที่ Copy ตลับ Super Famicom ได้เอาแล้วทำไมต้องใช้หัวโปรอ่ะ เอ้าตลับมันแพงไง ตอนนั้นน่ะต่ำๆเนี่ยโหเกมหนึ่งแม่งพันหนึ่งพันห้าสี่พันซื้อสิบเกมก็หมื่นห้า ไหนจะตัวเครื่องก็เกือบหมื่นไปแล้วเรียกว่าแพงมาก แต่พอมีหัวโปรเท่านั้นแหละ เหมือนสวรรค์ของเด็กเกมเมอร์ในสมัยนั้นเลยทีเดียว เพราะว่ามีหัวโปรเนี่ยซื้อหัวโปรไปแค่ เจ็ดพัน บาท ก็ตกละเกมละ ยี่สิบห้า บาท สามสิบ บาท แล้วคนขายก็แบบจัดโปร ซื้อหัวโปรปุ๊บแถมเกมอีก ยี่สิบ แผ่น ใครมันจะไม่ซื้อล่ะ มันสามารถเซฟที่ไหนก็ได้ด้วย หรือว่าจะเป็นใส่สูตรอมตะให้เองเลย มันก็ยังก๊อปเกมเองได้ด้วย รออะไรล่ะ ยืมเพื่อนมาดิ ก๊อปสิครับ หัวโปร SuperFamicom นะครับ เอาจริงๆเนี่ยมันผิดลิขสิทธิ์นะครับละเมิดลิขสิทธิ์เพราะว่า Nintendo เนี่ยไม่ได้เป็นคนผลิตนะครับ แล้วก็ไม่ได้ให้คนที่ผลิตหัวโปรผลิตซะด้วยซ้ำทาง Nintendo ก็พยายามทำอุปกรณ์ติดตั้งเพิ่มมาสู้นะ อย่างไอตัวเนี้ย Satellaview เนี่ยตัวเนี้ยก็จะเป็นโมเด็มก็สามารถโหลดไฟล์เสริมของเกมเนี่ยได้ แต่มันก็ขายแค่ญี่ปุ่น แล้วก็ใช้ได้เฉพาะที่ญี่ปุ่นก็เลยหายกันไป แล้วก็ยังจะมี Super Game Boy ทำให้ตลับ Game Boy เนี่ยมาเล่นบนเครื่อง SuperFamicom นะครับแล้วก็ทำให้มันมีสีได้ด้วย แต่ตอนนั้นเนี่ยอเมริกาญี่ปุ่นเนี่ยก็อินเทอร์เน็ตเริ่มจะใช้แล้ว โปรเลยใช้ช่องทางบนอินเทอร์เน็ตเนี่ยขายแทน แล้วก็ส่งไปรษณีย์ไป แต่ถึงอย่างไรนะครับ SuperFamicom ก็เป็นเครื่องปูพื้นฐานเกมดังๆ จนมาถึงทุกวันนี้ แล้วเกมไหนบ้างล่ะ ที่เห็นแล้วย้อนอดีตกันได้